ดร.ปุณิกา เพ็ญสุวรรณ นายกสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการไทยพร้อมคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้จัดมหกรรมกีฬาคนพิการประเทศไทยครั้งที่ 4 โบว์ลิ่งคนพิการประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อส่งเสริมให้นักกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการในประเทศไทยและยังสามารถเป็นตัวแทนทีมชาติโดยผ่านการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติและเป็นการพัฒนากีฬาโบว์ลิ่งคนพิการในประเทศไทย โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขัน 3 ประเภทความพิการคือ นักกีฬาพิการทางร่างกายและการเคลื่อนไหว นักกีฬาพิการทางสายตา และนักกีฬาพิการทางปัญญา รวมทั้งสิ้นจำนวน 50 คน โดยมีพลโทอิสระวัชรประทีปที่ปรึกษาผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย มาเป็นประธานในพิธีเปิดและมอบรางวัลในครั้งนี้
ผมพลโทอิสระวัชรประทีปครับเป็น ที่ปรึกษาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและเป็นคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วยครับ
ครับผมบุญยามเสาจันทร์เป็นประธานอนุกรรมการ โบลิ่งและลอนโบคนตาบอด สมาคมคนตาบอด กีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ
เมืองชัยกิติเกษมหรือเมืองชัยจันทวิมลนะครับ วันนี้มาก็ในนามของ สมาคมกีฬามวยลูกหลานในขนมต้มนะครับนะฮะได้ ถูกเรียนเชิญจาก พี่น้อง สมาคมกีฬา โบว์ลิ่งคนพิการแห่งประเทศไทย ซึ่งจัดที่นี่ เอกชัย 93/1 ซึ่งในพื้นที่ของผมเมืองชัยกิติเกษมอดีตผู้สมัครสกเขตบางบอนครับผม
พี่แหววครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ดรปุณิกาเพ็ญสุวรรณนะคะ เป็นนายกสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการไทยค่ะ
ครับพี่ครับอยากให้กล่าวถึงงานวันนี้นิดหนึ่งครับ
ก็ รู้สึกชื่นชมนะครับที่ นายกสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทย แล้วก็ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนที่เป็นสื่อมวลชนที่ช่วยกัน กระจายข่าวให้กับการแข่งขันครั้งนี้ให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้น เพื่อให้เข้าถึง บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีความประสงค์ที่จะเล่นกีฬาโบว์ลิ่ง ของผู้พิการนะครับ ให้ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ ทุกอย่างในการจัดการแข่งขันก็ผมมองว่าเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็หวังว่าโอกาสครั้งต่อไปในการจัดการแข่งขันนะครับ ก็จะมีนักกีฬาแล้วก็มีผู้คนเข้ามาชม แล้วก็มาเชียร์โดยเฉพาะนักกีฬาที่สร้างความสามารถทั้งใน กีฬาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่มีทุกปีนะครับทราบว่ามีทุกปี แล้วก็ผมเองในฐานะที่เป็น รองเลขาคณะกรรมการพาราลิมปิก ก็จะต้องผลักดันให้โบว์ลิ่งนะครับถูกบรรจุไว้ในกีฬานานาชาติต่อไปไม่ว่าจะเป็นในอาเซียนพาราเกมเอเชียนพาราเกมและพาราลิมปิกเกม สิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่จะต่อยอดให้นักกีฬาได้มาแสดงออก ซึ่งวัฒนธรรมของการเล่นกีฬาโบว์ลิ่งของคนพิการอีกต่อไป ขอสุดท้ายก็ขอชื่นชมนะครับว่าการจัดการแข่งขันก็ทำได้ด้วยดีตามงบประมาณที่มีอยู่และก็ขอชื่นชมทุกๆคนและก็ฝากสื่อมวลชนว่าช่วยกันกระจายข่าวเหล่านี้ให้กับนักกีฬาและผู้คนได้ทราบถึงกิจกรรมของพวกเขาที่มีความสุขความสนุกสนานและก็เกิดประโยชน์ต่อ ของพวกเขาเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากครับ
มาในฐานะตัวแทนของผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ได้มาเห็นในการ ดำเนินงานของคณะกรรมการสมาคมก็ดี การสนับสนุนของภาคเอกชนก็ดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเห็นซึ่งเห็นนักกีฬามีความสุขกับการแข่งขันผลแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ผลเรื่องของการที่เรามา พัฒนาสัมพันธ์ซึ่งกันเป็นเรื่องดี การพัฒนาฝีมือมันต้องใช้เรื่องของจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ ผมจะนำเรื่องนี้ไปกราบเรียนให้ท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ทราบถึงความ มุ่งมั่นของคณะกรรมการในความจัดการครั้งนี้แล้วก็เห็นนักกีฬามีความพร้อมมีความเต็มใจมีความสุขในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ผมก็ขอขอบคุณสมาคมโบว์ลิ่ง ซึ่ง ทำให้นักกีฬามี สถานที่และมีสนามซ้อมสนามเล่น นักกีฬาถ้าขาดการซ้อมขาดการเล่นนักกีฬาจะ พัฒนา ในตัวเองไม่ได้ดังนั้นผมขอชื่นชมเหมือนกับ คุณอุ๊ดพูดเมื่อกี้ว่า จัดได้ดีมากและทำให้นักกีฬาเนี่ยเกิดการพัฒนาในเรื่องของทักษะแล้วก็สมรรถภาพของ กีฬา โดยเฉพาะกีฬาคนตาบอดนะครับ เราก็สนับสนุนและส่งเสริมให้นักกีฬา คนตาบอดเนี่ยได้เล่นกีฬาแล้วก็ทำให้นักกีฬาตาบอดเนี่ยมีความสุข เพราะทุกครั้งที่ขาดการเล่นกีฬา ทุกนักกีฬาทุกคนจะโทรมาถามเลยว่ามีแมตช์ที่ไหนมั่งที่จะมีการแข่งขันดังนั้นถ้า สมาคมโบว์ลิ่ง คนพิการได้จัดอย่างนี้ทำให้นักกีฬาเนี่ยหนึ่งมีความสุขสอง มีทักษะในการเล่นสาม พบปะเพื่อนฝูงได้อย่าง happy ทุกๆคนขอบคุณครับ
ครับก็วันนี้ผมเมืองชัยนะครับ ขออนุญาตบอกเลยนะครับว่า ในกิจกรรมในกีฬา โบว์ลิ่งกีฬาคนพิการวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม ได้มาสัมผัสได้มาชมด้วยตัวเอง นะฮะก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนทางสมาคมกีฬานะครับแล้วก็ขอให้สนับสนุนกีฬา โบว์ลิ่ง นะฮะคนพิการ ทีมนี้ตลอดไปครับ
ค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้ง 4 คนนะคะ ที่ได้มีโอกาสนะคะมาเป็นประธานพิธีแล้วก็มอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาคนพิการนะคะ ซึ่งเราก็จัดเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ถ้ายังไงก็ฝากนะคะผลงานของนักกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการนะคะ สู่อาเซียน สู่เอเชีย แล้วก็สู่พาราลิมปิก โดยให้ทางสื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับนักกีฬานะคะ คนพิการเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเข้าสู่พาราลิมปิกไงก็ฝากผู้ใหญ่ทั้ง 4 คนช่วยสนับสนุนแล้วก็นึกถึงกีฬา เล็กๆลูกกลมๆนะด้วยที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ